สวัสดีครับเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ครับตอนนี้ ออด มีรถไหม
มีรถกระบะอยู่คันหนึ่ง กระบะคันหนึ่ง จอดตรงนั้นตรงไฟนั่นนะ
เปิดไฟอยู่
ตรงเปิดไฟอะรถกระบะคันหนึ่ง
ไอ้ตรงไหนนะ
ยังไงนะ
ตรงเปิดไฟน่ะไฟ สีทองอ่ะมีรถกระบะคันหนึ่ง
เออ จอดอยู่ข้างทาง
เออ
จอดนานแล้วนะ
ไม่ได้ นานแล้วตั้งแต่มาตอนนั้น
สตาร์ทรถไหม
ไม่สตาร์ทปิดไว้
พี่นัตตี้อย่าเพิ่งหลับ
เครื่องไว้
เปิดแต่ไฟ
นะตอนนี้
เปิดแต่ไฟไว้ ตั้งแต่ ที่พูดนั่นแหละ ตรงไฟสว่างน่ะ เลย
ที่เลยโค้งไปนะใช่ไหมโค้งโค้งไปนั่นนะ
ที่มีไฟสว่างตรงนี้
เออโค้งโค้งตรงหมู่บ้านนะ
เดี๋ยว
อ่า
ใช่เห็นอยู่นี่ยืนอยู่นี่ก็เห็นเนี่ย
อืมอืมอืม
กระบะ
อืม
จอดไว้อยู่
สีอะไร
สีบอลทอง
ตรงข้ามกับบ้านอีกฝั่งหนึ่งไหมบ้านอีก
ตรงข้ามฝั่งอยู่ฝั่งนี้นะ
เออเออเออตรงบ้านอีกละบ้านร้างอยู่บ้านหลังหนึ่งอ่ะเออใช่ไหม
เถียงหน้า
อืม
เถียงนาล้างๆ
อืมอืม
จอดตรงนั้นอยู่
อืม
กี่คันครับ
วีออสขี่ไปเช็คใช่ไหมเนี่ย
ที่ไปเช็คดู
คันหนึ่ง
คันหนึ่งกระบะคันหนึ่ง
กระบะคันหนึ่ง
บอลทองนี่แหละ
กระบะบอลทอง
ตรงบ้านล้าง
อืม
เขาก็
ไม่ติด
นี่ก็ไม่แค่วิ่งผ่านสังเกตดูเฉย
ไม่ติดเครื่องยนต์
อืม
ฮะ
ไม่ติดเครื่องยนต์ใช่ไหม
ปิดเครื่องหรือว่าดับเครื่อง
มันดับอยู่แต่เปิดไฟหน้าไว้
อ๋อ
พอเห็นคนไหมข้างใน
อืม
ไม่เห็นมันมืด
เดี๋ยว ไม่เห็นคนข้างในมันมืดเนาะ เดี๋ยวรถเข้าก่อน ห่างจากจุดนี้ประมาณ 300 เมตรนะครับทุกคนจากจุดหัวสะพานนะครับไม่ได้อยู่ตรงสะพานนะครับ
อืม
จะมี
เห็น
เท่าที่พี่วีออสอธิบายเนาะ ก็ขับรถไปตรวจดูนะครับ
นี่ยังเห็นนะยืนอยู่นี่
ที่มันมีไฟตรงสไลด์ตรงสีทอง
จ่าเอ็มบอกว่า
จอดในซอยนั้นน่ะ
อยู่ตรงนี้ยังเห็นเลยครับจะมี
เพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่
ไฟสปอตไลท์สีทองนะครับส่องลงมาข้าง
คันนี้จอด
ที่เขามาแล้ว
ทางนะครับ
คันนี้จอดตั้งแต่ 4-5 ทุ่มแล้วนะ
แล้ว
ตั้งแต่ 4-5 ทุ่มแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่
มาพร้อมๆกันนั่นแหละ
อืม
มาเจ้าที่ก็ผ่านมาที่นั่งเนี้ยนั่งตรงเขาแค่เนี่ย
อืม
เจ้าที่มาปุ๊บ เขาก็มาตามมาแล้วเขาขี่เลี้ยวเข้าไปเลย
อืม
ประมาณนี้ที่เห็นกัน ก็ค่อยๆดูแล้วกันผมก็ไม่แน่ใจมันทำอะไร <laughs> เราก็ต้องระวังตัวไว้นะ
ครับ เจออะไรแปลกๆแล้วก็นี่เนาะ
อืม ตื่นมาเห็นไลฟ์สดตรงตาม
ครับ นะฮะ
เออ เข้าไปดูก็เลยกดดูว่าตรงตามทำไม
ง่วงยังเอส อ๋อยังไม่ง่วงนะครับผมตาสว่างขึ้นจริงนะครับ
ไม่
ตูมตามทั้งไลฟ์
เออทั้งไลฟ์ทั้งตาม
ทั้งคลิปนะครับตอนนี้เกาะติดมาก
เออกดติดสถานการณ์ ก็เห็นก็เลยเปิดฟังดูเลย
กล้องวิวัฒน์ตั้งไว้ไหน
ฮะ
กล้องตั้งไว้ใส่
ตั้งไว้ที่ตรงกาแฟกกอก
อ๋อ อ๋อพี่นุ้ยยังไลฟ์สดอยู่ป่ะเนี่ย
ก็
อืม
พี่วีออสนะไปดูนะครับเมื่อกี้นะครับ
ไลฟ์สด
ไปดูตรงที่ว่ามีรถจอดนะครับก็ยังดีจริงๆนะครับก็ยังมีรถ
อืม ยังไม่ลงเลย อยู่
ไฟนะครับไฟ
เขาพูดอยู่
ไฟไปดูแต่ว่าข้างในไม่มี เหมือนจะไม่มีคน
ต้องหลบก่อนนะ
หรืออาจจะมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เป็น
ขอบคุณ
เพราะว่า
รถกระบะ
นะคะขอบคุณ
มอง
บอล
มาก
ไม่ค่อยชัด
ทอง
มากค่ะ
นะครับพี่วีออสว่า
เราก็ตื่นมาแล้วก็ได้ยินได้ก็
ขอเป็นข่าวดี
รอลุ้นรอลุ้นนะ
รอลุ้นเนี่ย
น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ แต่เอ็มบอกนะครับ
ก็ตื่นออกมาตื่น
ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
ลุ้นรอลุ้นรอลุ้นยังไม่กล้าฟันธง
ลงแล้ว มาเราก็รู้ว่า
นะฮะยังไม่กล้าฟันธงนะครับ
เออมีเหตุการณ์เราก็เลยออกมาดู เพราะว่าปกติตี 1แล้วก็ยังไม่ได้นอน เมื่อวันก่อนตี 1 ก็ยังไม่นอนสวดมนต์
คือล่าสุดก็เห็นที่ผมมานี่ตอนแรกผมก็เห็นคลิปจ่าเอ็มนะครับ
แต่วันนี้ไม่ได้สวดมนต์เลยเข้านอนแต่วัน
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็กับหมอหนุ่มก็
ก็จริงๆนะครับก็มีรถ ตำรวจนะครับตาโล่นะฮะ
ตีหนึ่งที่สอง
เออ
เป็น
มันก็ไม่มีอะไร
โลโก้
อะไรแปลกๆไง
ก็ใช่เพราะปกติ
EOD นะครับเป็น
ฉันก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นห้อง
หน่วย กู้ระเบิดนะครับ
6 ทุ่มตี 1นะฉันก็จะนั่งอยู่คนเดียวน่ะ
ผมก็เอ๊ะ ทำไมมาตอนดึกๆนะครับประมาณ
ฉันก็จะนั่งอยู่ตรงนั้น
5 ทุ่มนะครับเพราะวันนี้มันแปลกๆ
ตลอดน่ะ เพราะว่า
ปรากฏว่า
สวดมนต์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวฉันก็มานั่งทำงานอยู่ตรงนี้
มีคลิปหลายช่องนะครับ 3 4 5 ช่องนะครับขึ้นไลฟ์สดนะครับ
บรรยากาศ
ต้องมีอะไรหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วผมวันนี้จะไปลงวันนั้น
อันนี้ออกมาแล้วจะให้กับสิ่งที่เรามาได้ ติดตามสถานการณ์นะครับล่าสุดนะครับ เป็นจากที่เดิมนะครับ หลังจากได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วนะครับก็มีเหตุนะครับก็มี รถกระบะ
แม่งกระบี้ไปเสีย
อันนี้ก็เดินดูรอบๆแล้ว เดินไปเดินมานี่นะครับผมตรงนั้นก็มีไฟไง ไฟอย่างในหมู่บ้านนะ
ไฟเสาไฟ หมาเห่าเลย
อยู่หลังบ้านพี่เพชรไปดูให้อยู่ แต่เดินมาก็เป็นปกติ
หาหม้องเลี้ยวก่อน โอ้แมงกะบี้ครับตอนนี้กำลังอัปเดตสถานการณ์นะครับ แมงกะบี้กำลังอัปเดตสถานการณ์นะครับ ต้นฮักกกอกนะครับสุดยอดมากครับต้นฮัก
นี่นะครับ ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับพี่จ่าเอ็มนะครับแล้วก็ ลงตุมตามนะครับ
ครับ
นี่ครับก็เหตุการณ์ก็ปกตินะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ต้นฮัก หันหน้าไปทางนี้
ไปทางหลัง
นี่นะครับ
เออ หมอกเยอะมาก โอเคนะประมาณนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับ